กูกลับมาแล้วเว้ยพวกเหี้ย
ก็สวัสดีสำหรับปี 2021 แล้วก็ท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะฮะ ถ้าใครสงสัยถ้าหากว่าผมหายไปนาน หายไปไหน2ปี ก็ไม่มีใครถามหรอก เพราะช่องกูไม่มีใครดูอยู่แล้วนะ ก็เอาตรงๆก็คือผมหมดไฟในการทำ YouTube นะฮะ แล้วก็หมดแรงตายอยากกับ YouTube ไม่อยาก เหมือนคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก แล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ว่าง แล้วก็ขี้เกียจด้วยนิดหน่อยนะ ก็ยอมรับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ